ที่โครงการซแรย์ อทิตยา ตำบลเทนมีย์ อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาทิตยาทรกิติคุณ โปรดให้นางสาวจุฬารัตน์ สุขสวัสดิ์ ผู้อำนวยการโครงการเกษตรอทิตยาทร เชิญทุนการศึกษาประทานไปมอบให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านโคกสมอง จำนวน 85 ทุน และนักเรียนโรงเรียนบ้านออดราษฎร์สามัคคี จำนวน 82 ทุน ในการนี้โปรดให้ผู้อำนวยการโครงการเกษตรอทิตยาทร เชิญเงินประทานไปมอบให้แก่โรงเรียนบ้านโคกสมอง และโรงเรียนบ้านออดราษฎร์สามัคคี สถานศึกษาละ 50,000 บาท เพื่อสนับสนุนกิจกรรมต่างๆ ของโรงเรียน พร้อมทั้งมอบสิ่งของประทานจากโครงการซแรย์ อทิตยา แก่ทั้งสองโรงเรียนประกอบด้วย อุปกรณ์กีฬา อุปกรณ์การเรียน พันธุ์ไม้ พันธุ์ปลา และข้าวสารหอมมะลิ 1,000 กิโลกรัม ทั้งนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาทิตยาทรกิติคุณ ทรงตระหนักถึงความสำคัญของการศึกษาเรียนรู้ และทรงห่วงใยนักเรียนและสถานศึกษาในพื้นที่ห่างไกล ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด-19 จึงมีพระดำริให้มีการส่งเสริมในด้านการช่วยเหลือทางการศึกษา และการสร้างขวัญกำลังใจที่ดี แก่นักเรียนในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ ให้ได้รับโอกาสอย่างเท่าเทียม ซึ่งคณะครูและนักเรียนต่างสำนึกในพระกรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น สำหรับโครงการซแรย์ อทิตยา จัดตั้งขึ้นตามพระดำริพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาทิตยาทรกิติคุณ เพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้ด้านการเกษตรตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และเพื่อเป็นแบบอย่างการพัฒนาอาชีพเกษตรกรได้อย่างยั่งยืน มีพื้นที่ประมาณ 300 ไร่ ภายในมีการแบ่งพื้นที่เป็นโซนกิจกรรมวิชาการเกษตร ในรูปแบบฐานส่งเสริมการเรียนรู้ ได้แก่ ฐานโรงเรียนชาวนา ฐานเรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่ ฐานเรียนรู้การผลิตพันธุ์ปลาน้ำจืด ฐานเรียนรู้ด้านหัตถกรรม และการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม นอกจากนี้มีโซนโรงสีข้าวตัวอย่าง โซนจัดแสดงอาคารรวบรวมพันธุ์ไม้หายาก อีกทั้งจัดสรรพื้นที่พักผ่อนและเยี่ยมชมธรรมชาติอย่างสวยงาม ผู้สนใจสามารถเข้าชมได้ทุกวัน ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย